สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jane's Here อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะเรามาแบบโอ้โหชุดแบบอลังการแบบนี้นะคะ ผมดัดนิดหน่อยแล้วก็หน้าที่แต่งเต็มขนาดนี้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากแต่งหน้าไปงานนั่นเองค่ะ ก็เห็นช่วงนี้นะคะ มีงานแต่งค่อนข้างเยอะใครกำลังมองหา tutorial แต่งไปงานแต่งงานนะคะ หรือว่าแต่งไปไม่ว่าจะเป็นบายเนียอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเจนว่าแบบลุคนี้โอเคเลยก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> มันก็อันนี้เจนบำรุงผิวมาแล้วเรียบร้อยนะดู แล้วก็จะให้ดูสภาพผิวคือช่วงนี้เป็นช่วงประจำเดือนนะทุกคนก็ จะมีสิวเม็ดบึ้มโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าประมาณนี้จะทำให้กลายเป็นหน้าที่ไปงานได้ยังไงนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจนขออนุญาตลงเป็นไพร์มเมอร์ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น No Pore No More ของ Fiit Cosmetics นะคะ เป็นไพร์มเมอร์ที่ ตอนแรกที่หยดออกมาจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย แต่พอเกลี่ยไปปุ๊บเนี่ยมันจะเบลอรูขุมขนแล้วก็คุมมันได้ค่อนข้างดีเลย มันจะเปลี่ยนจากเนื้อที่เป็นแบบ liquid liquid ให้กลายเป็นเนื้อแบบกึ่งกึ่งซิลิโคนนิดนึงอะหน้าแบบ matte ขึ้นเลยนะทุกคน เราก็เน้นลงตรงที่มีปัญหาก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะคะ คอนซีลเลอร์ที่ลงวันนี้เนี่ยเป็นของ Anastasia นะคะ Beverly Hills ชื่อเขาคือ Magic Touch Concealer จะเลือกมาเป็นเบอร์4ของ Anastasia เนี่ยเขาจะมี range สีให้เลือกเยอะมากเลยนะ ก็คือมีทั้งแบบ ผิว neutral ผิว cool แล้วก็ผิว warm นะคะเดี๋ยวเจนจะขอลง ตรงรอยสิวก่อนเลยนะคะ เจนเห็นตัวนี้เป็น favorite ของบล็อกเกอร์หลายคนมากเลยนะ ก็เลยเอามาลองดูนะคะ เพราะมันก็ดีนะทุกคน คือเนื้อมันชุ่มชื้น แต่ว่ามันเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วอะทุกคน หมายถึงว่ามันไม่ได้เซ็ตตัวช้าจนเกินไป อ๋อ แล้วก็แบบเจนอยากแต่งลุคนี้ เพราะว่าเห็นช่วงนี้แบบ มีงานรื่นเริงกันเยอะใช่ป่ะ มีพวกแบบว่า งานแต่งค่อนข้างเยอะอะแล้วเจนก็คิดว่าแบบลุคเนี่ยเจนอะชอบแต่งเวลาไปงานนะคะ แบบกินเลี้ยงตรุษจีนที่บ้านหรือว่า งานแต่งอะไรเงี้ยเจนก็จะแต่งประมาณลุคเนี้ยแหละทุกคน แล้วก็เดี๋ยวใช้ฟองน้ำของMíu Skin ในการช่วยเกลี่ยเลยนะคะ จะเกลี่ยจากใต้ตาก่อน ทุกคนช่วงนี้อาจจะแบบห่างหายกันไปนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ เจนเรียนหนักแล้วก็มีงานเยอะมาก ช่วงนี้เจนอยู่ปี 4แล้วนะทุกคน หน้าเราอาจจะแก่กว่าวัยไปบ้างแต่จริงๆแล้วคือเราเพิ่งอยู่ปี 4นะทุกคนเรายังไม่เรียนจบ <laughs> พอเป็นตรงสิวตรงที่เรารู้สึกว่าอยากให้ coverage มันแน่นขึ้นนะทุกคนแนะนำว่าให้ใช้เป็นพัฟนะคะ พัฟคูชั่นอะไรก็ได้นะคะ พอใช้พวกพัฟคูชั่นนะคะคอนซีลเลอร์มันจะปกปิดได้ดีกว่านะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบดูด เนื้อผลิตภัณฑ์ขนาดนั้นนะคะทุกคน พอลงคอนซีลเลอร์ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลงคูชั่นต่ออีกทีนึง คูชั่นตัวที่เลือกมาลงเนี่ยก็จะเป็นของ YSL นะคะ เป็นรุ่นนี้เลย ตัวนี้คือรุ่น Le Cushion Incredible นะคะ เจนไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม มันน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ เจนใช้เบอร์ 10 แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นเคสที่แบบเข้ามาใหม่นะ เจนกดมาจากในเว็บ ซึ่งเจนชอบมากเพราะว่าเจนอะมีกระเป๋าของ Yves Saint ที่เป็นแบบหน้าตาแบบนี้เลยทุกคน เจนอะชอบคูชั่นเขามากเพราะว่า 1 คือ กดเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาง่ายมาก 2 คือแบบ packaging สวย 3 คือเจนชอบเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ 4 คือพัฟคูชั่นเขาดีมากทุกคน พัฟอันเนี้ยคือไม่กินเนื้อคูชั่นเลยนะ แบบ Amazing มาก คือปกติเวลาที่เราใช้คูชั่นอะค่ะ พัฟมันจะชอบกินเนื้อคูชั่นใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคือแทบจะแบบไม่กินเนื้อคูชั่นเลย ไม่รู้แบบทำได้ไง คือเจ๋งมาก เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงจุดที่หนาของใบหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปจุดที่มันบางขึ้นนะคะ คือเจนจะแบบไม่ถูนะ ถึงจะเป็นจุดที่แบบว่า เป็นซอกๆเนี่ย เจนก็จะไม่ถูเพราะเจนรู้สึกว่าพอถูแล้วอ่ะ มันเป็นคราบอะทุกคนสำหรับเจนนะ คือมันหลุดพวกคอนซีลเลอร์กับไพรเมอร์ที่เราลงไว้ตอนแรกอะมันจะหลุดนะ เจนก็เลยจะเน้นเป็นการตบ ให้ดูนี่คือข้างที่ลงคูชั่นไปแล้ว และนี่คือข้างที่แบบยังไม่ลงคูชั่น คือแบบมีความต่างกันเยอะมากทุกคน เราใช้การแบบว่ากดเนี่ย ไอ้พวกคอนซีลเลอร์หรืออะไรที่เราลงไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ มันก็จะไม่เขยื้อนนะคะ ผิวสวยมากเลย โอเค งานผิวเราจะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยเจนใช้เบอร์ 10นะ คือมันขาวสุดของเขาแล้ว ถ้าใครที่แบบขาวกว่าเจนก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ move ไปแต่งตาก่อนนะคะ คือเจนจะให้ผิวเนี่ยเขาได้เซ็ตตัวก่อนนิดนึง palette ตาที่จะใช้วันนี้จะเป็นของ Rom&nd นะคะ เป็นBetter Than Palette สี 01 pampas Garden นะคะ คือเจนชอบสีแนวนี้มากเลยนะคะ สีมันจะออกเป็นแบบชมพูอมส้มพีชพีชแบบว่ารู้สึกว่ามันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลาย สีที่เขาเลือกมาเนี่ยมันใช้แบบไม่ต้องคิดมากมันก็ใช้รวมๆสวยอะแล้วก็อันเนี้ย fall out มีเยอะด้วยนะทุกคน อันเนี้ยค่อนข้างดีมากแบบตอนเนี้ยเป็น palette ที่หยิบมาใช้บ่อยมากจริงๆนะ เดี๋ยวเจนจะเริ่มจากสีนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้คือสี Pink Pampas นะคะ ใช้กับแปรงของ Rolex ที่เป็นหัวพู่ๆนะคะ แตะแตะแตะแล้วก็เคาะนิดนึงนะคะ แล้วก็ อันนี้จะลงเป็น base ก็จะลงให้มันกว้างนิดนึงนะคะ วันนี้จะลงออกมาให้มันมีความยาวนิดนึงด้วย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงบริเวณใต้ตาด้วยนะ ลงไปทั่วๆเลย ให้มันฟุ้งๆ ก็คือวันนี้จะลงสีแรกให้มันยาวแล้วก็กว้างขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะกรีด liner เป็นแบบว่า cat eye นิดนึงนะคะ สีต่อไปที่ใช้นะคะจะเป็นสีนี้ ก็คือสีชื่อว่า Mellow Coral นะคะ ลงบริเวณที่แบบแคบลงกับแปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะใช้สีเดิมนะ แล้วก็ลงตรง ตรงนี้เลยสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันยังไม่นัวก็ใช้แป้งเดิมที่ลงสีแรกนะคะ มาช่วยแบบเกลี่ยสีให้มันดู เสมอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันนะคะ ก็ที่ดัดขนตาของมูจินะคะ วันนี้จะดัด2กึกนะคะ ก็คือ ข้างในนะคะ1กึก ย้ำๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางๆนะคะอีก1กึก ย้ำๆเหมือนกัน ขนตามันแบบจะขึ้นมากนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะใช้มาสคาร่าของเคทนะคะ เป็น Kate Lash Former EX Volume ตัวนี้นะคะ คือขนตาที่ได้นะคะ นี่คือข้างที่ยังไม่ปัด นี่คือข้างที่ปัดแล้ว ในส่วนของ liner นะคะ เดี๋ยวเจนจะขอใช้สีนี้นะคะ เป็นสี Mood Brown นะคะ ใน palette เดิม แล้วก็แปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะ มาช่วย guideline ก่อนนะ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ เป็นของ Stilla นะคะ เจนใช้สีน้ำตาล อันนี้ใช้ดีมากเลยนะ เจนแบบว่าไปตามแม่ แม่เป็นคนป้ายยาเจนนะคะ ก็แบบใช้ดีมาก แล้วเจนก็เลือกเป็นสีน้ำตาล เพราะว่าเจนชอบแบบกรีดไลเนอร์สีน้ำตาลให้มันดู soft ๆเราก็จะมากรีดกันเลยนะคะ เสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน คือจะกรีดให้มันยกขึ้นนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้สีนี้นะคะ แตะเบาๆนะคะ มันทำให้ตาเราดูแบบ ยกขึ้นมากขึ้นอะเพราะจริงๆแล้วเจนก็ไม่ใช่คนที่ ตาแบบยกสูงอะไรนะคะ คือหางตากับหัวตาเจนนะแบบ ระนาบเดียวกันเลยอะก็คือไม่ใช่คนที่ตาตกมาก แล้วก็ไม่ใช่คนที่ ตายกสูงมากนะคะ เราก็เลยพยายามทำให้ตามันดูยกขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้ glitter อันนี้นะคะ เม็ดใหญ่ๆตรงนี้เลยนะ ชื่อ Sparkling Petal นะคะ แล้วก็ลงไปบริเวณใต้ตาเลย หรือใครอยากจะลงที่เปลือกตาก็ได้นะคะ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบคนเลยเนาะ นี่นะมันก็จะมีแบนวิงวิงใต้ตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บตากันอีกทีนะคะ ว่าอยากเพิ่มอะไร เดี๋ยวเจนจะขอเพิ่มสีพื้น นิดนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวขอลง contour นิดนึงนะคะ contour เนี่ยเจนจะใช้ของ Sixtory นะคะ ตัวนี้คือ Skin Tailor Bronzer and Contour Fitting Ash Brown นะคะ ลงบริเวณกรอบหน้า เราก็ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะในการช่วย blend นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวขอลงแป้งนิดนึงนะคะ แป้งเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ของ Rare Beauty นะคะ ตัวนี้ออกมาใหม่ ตัวนี้คือ Setting Powder เจนใช้สี light นะคะ เปิดออกมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็คือ เขาจะมีที่ให้เลื่อนเปิดช่องแป้งตรงนี้นะคะ แล้วก็เคาะลงมาที่ฝาเลยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงแป้งค่ะในการ ปัดเลย T-zone ใต้ตาหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่แบบเป็นสิวหนักๆอ่ะก็ลงแป้งลงไปเซตด้วยก็จะดีนะคะน่ารู้สึกว่าเป็นแป้งที่แบบเซตเราผิวดูสวยมากเลยอะทุกคน ผิวดู matte ขึ้นนะ แต่ก็ยังมีมิติของหน้ามีความเงาอะไรอย่างนี้อยู่ ก็เลยค่อนข้างชอบมากนะคะรู้สึกว่าตัวนี้ซื้อมาแล้วคุ้มค่ามากๆนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงคิ้วกันนะคะ ก็จะใช้ของ Rare Beauty เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วแบบฝุ่นของเขานะคะ อันนี้จะใช้สี light brown นะคะ เขาจะมีกระจกแล้วก็มีแปรงมาให้นะ แปรงสามารถแกะจากตรงนี้ออกมาได้เลยเดี๋ยว มันจะเป็นแปรงแบบเนี้ย ซึ่งคือเจนอะชอบเนื้อฝุ่นของเขามาก แต่ว่าแปรงมันแข็งมากขนาดพยายามลงน้ำหนักมือให้เบาที่สุดแล้วมันก็ยังแข็งอยู่อะเจนก็เลยตัดสินใจใช้แป้งอื่นนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นแปรงของ Dior ที่ใช้ประกาศ มือไม่มีแรงอะไรขนาดนั้นอะก็ใช้กับสีอ่อนก่อนนะคะ ลงไป เป็นการแบบว่าเติมสีคิ้วก่อน แล้วก็ตรงไหนที่แหว่งๆจะใช้สีเข้มในการเติมนะคะ เป็นฝุ่นที่ให้คิ้วแบบละมุนสวยมากเลยนะ แต่ว่า แป้งมันแข็งจริงอะแป้งที่ให้มา ต่อไปเดี๋ยวใช้ contour แบบฝุ่นของเปียนะคะ ตัวนี้คือ Last Blush Triple Box สี Warm Box นะคะ จะใช้เป็นสีนะคะ สีออกเหลืองๆนิดนึง ลงเริ่มจากใต้คิ้วมานะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ใช้สีเข้มนะคะ ฝั่งกลางกับเข้มนะคะ ก็ใช้แปรง contour นะคะ แตะฝั่งสีเข้มนะคะ แล้วก็มาช่วยแบบว่าลงเซตตัวครีมนะคะ ที่ เราลงไว้ตะกี้นะคะ ลงตรงนี้ด้วยนะ แก้มเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ของ Chanel นะคะ ตัวนี้คือ Le Chaîne de Chanel นะคะ สีจะเป็นประมาณเนี่ย เราก็จะปัดประมาณแถวๆนี้นะคะ คือจะไม่ได้เน้นหน้าแก้มมากนะคะวันนี้ ปากเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะใช้เป็น Victoria Beckham ที่เป็น Lip Tint ตัวนี้นะคะ 2 ตัวเลย เป็นสี Cherie กับสี Amour นะคะ เดี๋ยวจะลงสี Amour ก่อน แล้วก็จะลงเป็นสี Cherie นะคะ ข้างในนิดนึง อันนี้จะเป็นสีโทนชมพูนิดนึง ทุกคนจะลืมสร้าง dolly eye ใต้ตานะคะ ก็ เดี๋ยวจะใช้สีเนี้ยนะคะ สีเดิมแล้วก็จิ้มออกเยอะเลยนะทุกคนให้มันเหลือแบบน้อยๆ ก็มาสร้าง dolly eye กันนะคะ คือเจนเนี่ยจะเป็นคนที่ปากล่างจะใหญ่กว่าปากบนนิดนึงนะคะ ก็เลยจะแรเงาช่วงบริเวณปากบนให้ดูอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ จะใช้เป็นนี่เลยเหมือนเดิม แล้วก็แปรงที่ใช้ contour จมูกเมื่อกี้นะคะ ทำอย่างเงี้ยนะคะ ให้เหมือนแบบมันมีเงามากขึ้นนะทุกคน พอมันมีเงาแล้วมันจะดูอวบอิ่มมากขึ้น แต่ต้องระวังถ้าแบบเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเหมือนแบบมีหนวดได้ดังนั้นก็คือ เกลี่ยๆมันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเติมลิปนิดนึง ก็เดี๋ยวจะลงไฮไลท์นะคะ เป็นของ Laura Mercier นะคะ สี indiscretion นะคะ เป็นสีแบบอย่างเงี้ย สวยมากทุกคน แล้วก็ใช้แปรงของ Zoeva เหมือนเดิมนะคะ เห็นปะคือพุ่งไปดาวอังคาร แล้วก็จะ ก็ขอลงคางนิดนึง แต่อย่าให้โดนสิวนะทุกคน ก็อันนี้นะคะก็เป็น finish look นะคะ เจนไปม้วนผมแบบลอนคลายๆมานะม้วนนิดเดียว แล้วก็ปล่อยหน้าม้าลงมานิดนึงนะคะหลายทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโทนที่แบบจะแต่งกับชุดสีขาวนี้ก็สวยนะ หรือว่าจะแต่งกับชุดโทนที่แบบ เข้มหน่อยนะก็อาจจะเพิ่ม makeup ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แบบ tone it up นิดนึง แต่สำหรับเจนอะประมาณนี้โอเคแล้ว แล้วก็แบบเป็นแนวที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เจนด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากให้แต่งลุคอะไรหรือว่าชอบหรือว่าอยากติตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้ในข้างล่างเลย แล้วก็พวก product หรืออะไรเงี้ยค่ะ เจนจะใส่ไว้ให้ใน description box นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาดู บ๊ายบาย